แปลงไง แปลงช่วยป๊าป๊าหน่อย
เร็วๆสิคะ
รู้อันนั้นมันอมแปลงแล้ว
อันนี้มันอมลูกเอาแปรงแปรงสวยๆนี่แปรงดีๆแปรงดีๆ
แปลงไง
ปุ๊ดนี่นี่นี่ปุ๊ด
ฮะ
ปุ๊ดอย่างนี้ลูก
แปลงร่าง
ปุ๊ดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ข้างบน ข้างบนหุบปากที่ลูก เออ เอาเลย <laughs> นี่อย่างนี้อย่างนี้ลูกอย่างนี้
ใครชอบแปรงฟัน ชอบแปรงหรือกินแปรง
เดี๋ยวสักพักค่อยใส่ยา
ไง ไงแปรงไงแปรงไงแปรงทั่วป้าหน่อยดูดู
เร็วๆแปรงโชว์ป๊าป๊าช่วยแปรงโชว์ป๊าป๊าอาปากอาปากอาปาก
อะปักอะปัก
ข้างบนเนี่ยไม่ขึ้นอ่ะนะขึ้นแค่นี้ อย่างนี้ลูกอย่างนี้นะจะแปรงอย่างนี้นะ
เอี่ยมยังเอี่ยมยัง
เอี่ยมยังลูกเอี่ยมยัง
ยังไม่เอี่ยม
<laughs> เอ๊ะ
ยังไม่เอี่ยม เอี่ยมแล้ว
หลุดเลยมั้ง นั่น
โอ้โห
โอ้โหแปรงเก่งมากเลยเนี่ย ขนหลุดเลยวะฮะ ขนแปรงหลุดเลยเหรอลูก
ใครแปรง
น่ะเห็นไหมเนี่ย
ไม่อะไรแปลงแล้วเนี่ยกัดแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่ได้เรื่องอะแปรงนี่พอแล้ว
พอแล้วเอี่ยมแล้วเอี่ยมแล้ว
แปรงนี่ไม่ดีอะ
เขาดีอยู่